80%ปุ๊บนเะชได้ไหมเ็นกระตตวิ่เับีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับน,น,น,นางชาแนลอีกแล้วเด้อบีน,น้นงคาทุกคนมากินข้าวป้าหาปูหาปลาหากุ้งหาหอยหากี้อีกแล้วอีกตามเคยทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เขามากับสาวๆเนาะสองไอ้น้องสาวแล้วคนที่อาจจะคุณน,นางคุณตาเอฟซีทุกคนนี้ผัดกะบลีน้ำอยู่ทางหลังทุกคน พอดีว่าช่วงนี้กะแบบอยู่เหือลาะฮะนะก็แบบรู้สึกเบื่อเบอก็ออกมานั่งลินป้ามากินข้าวป้าสินะทุกคนแล้วก็มากับตะกงองเฮานาะสิงห์ะตามเคยเพิ่งกะมามุดป่าเดี๋ยวทาเบิ่งต้นเพิ่นมุกเนาะน้ำกะพูดดีแบบน้ำพูดดีลงก็ได้เขียมเกลือแม่งนัวมาเพื่อว่าจะมาปิ้งป่าเนาะค่นว่าคันหาว่าได้ป่าหลายเขาก็จะมาปิ้งป่า าไาเลยๆกะตะกรอกเนาะของซอฟของนางซื้อมาอันนี้ก็แอบกินไปแล้วแหละเพราะว่าทำเองบริ้กินเข้าง่ายเถื่อธรรมศาสเดี๋ยวทายธรรมศาสให้เป็นร้อยบ่มีพัดาเสียงมันก็ยักน้องๆลดในเด้อทุกคนเพราะว่าเ,าเ,าาเราอยู่ไกลเข้มทางนอนบรรยากาศกระวงมาเนี้อยู่ใกล้ผาที่ว่าสูงและสัน้น มึงแล้วก็สะอาดยามว่าสวยนสวยาสวยโอ้ยไทยหงแล้วไปาด้เได้วยยดสา้เนอะโอ้มักโมคือเก้าแล้วกันปั๊บพรอนด้วยปัรยากาศก็คือว่างามแห้งแล้วก็มีล้มพาดอ่อนนั่ถือว่า ส่วนนี้เขารดูหนาวแล้วเนะทุกคนมันก็นจะมีลมเนาะส่วงแรงๆก็จะอากาศเย็นแล้วก็ลมพัดเนาะทางบ้านเขาบอวไอเดหนาวกันเบอร์ละโบหรือว่าเป็นเนวไหร่นะทุกคนอัปเดตนางนี่เด้อนางกายคุ้มคือกัดน,นี่หนามมนลงหลายแหงนี่เอามาบิง้งสิงหาหาป่ากันเนะอ่าก่อนจะหาป่าเนาะขัข้นตอน เล็กเลยก็คือเก้านั่นแหละทุกคนล้างนะคะใบไคล้างเนาะทุกคนถ้าหกโดนโดมันก็ซีคือฟองสไล์เลยมันก็นจะใสแบบนี้คือว่านางลงมุดบอกทุกคนบุได้ดอกนี่สิ้าก็เอาเอาแหเอาแหกันไว้เนาะมันบอกอกันไว้เพื่อป่าหง่ายลงสินนแล้วมันจะได้ติด ทางนี้ก็ได้ดังไฟท่าตาปิงปา่าแต่บอกว่าป่าส,สิไลลิโบนี่นทุกคนทุกคนตัวหนึ่่ามาแหนึ่งคือโบอ้หอยส์อะโ้หอยแรกเีงมาเดี๋ยวเอาถุงให้เงงคู่ใจนะทุกคนเอาันี่ อยมันได้จกสูก่อนนี่จากที่น้ำรุ่งแล้วก็มันก็จะสดดรือว่าอไหลลงมาตามหินแบบนี้นะทุกคนน,นี่ก็ถือว่า,าน้ำห้องหน้ำห้องใสห้องมันใ่น้ำตกสาะ ส่วนทางนั้นกับมุดปลายเต่าไปทางลมโห,หนนางสิพาทุคกคนงงกีกันแก่นบุลนะโอ้โหมันตายเลยบุจักตัวนี้เี่ยอาเอาอยางพี่ท่ไมไม่สูบเพรก็ก็กีอ่ะเด้ เหมือนกับจะรีบยึดต้ามห้อยอู้เขาเอาไปพาดเทดเออเขาไม่ได้กินลูกกีนี่เขาเอาไปผ่านากิน,น,อน,กนเอามาเอามาเอา,เอากระแหง,งมางอยสลงน้ำเย็นมากเลยว่าจะเอาอันกปูปูเด็กลงไปได้เนะให้มัน่ามี มันอยู่น้ำหลีบหลีบหินมุดขนาดเลยบุมมุดเลยคบุมได้อย่างไรล่ะกี้เต้เต้หอยกี้มีกี้นะกี้สองตูวใช่โอ้ทุกคนป่าตู๋ น้องหเกขนาเลยแบ่ยนวะได้ปนอรเท่าอ่ะเดอุ้ยโอมาขนาดเลยแดกเอาเลยบ่บ่ได้กินนะป่าตัวนี้มาดขนาดเลยนี่ทั้งกีทั้งป่าจัดไปพ่อแม่พี่น้อง่วานบ่กดตัวขอบคุณจ้ถือเลือกหินกูน้ำ

เขายังไม่ตายรักปอยรักปอยเบิงกี้อะนะโอ้เ nah. ดูได้ป uh, ่าใส่เดี๋ยวป่ามือเป่าเห็นู่ะป no> ่าที่ปลาที่มันโดลงกิน เห็นบ่อกน้องก็หายเนี่ได้สองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวโซก็โซก็ได้หลายปีอยู่บ่นน๋อได้หลายปีเลยนี่สู้นี่สู้บอลหนาวเขาคนหมาสู้เออเอาปากสังเแหงมากระพักเลยเอากระเอาอันนั้นมาเอาเลือดเอาใจมือไป เลื moment, minute, ่อนใส่เลื yeah, so ah. oh, oh. okay. like ่อนเบ่เ um, uh ่งจับเออสระบออเออเกาะได้นี่ดึงเลยเออปัมเป้าเออโอ้เก่งลยยตุเ้ตุกีอยู่ลึกเลยนี่มเออสมุดบกัวกลางก็แล้วโตัวซ่อมือจะจายยังไ่เห็นเป็นกำลังใจเห็ตุเลยสะดผมยู่ไแล้วเก็บไนี้เลยอ้ ป่าอันไล่ไล่นะได้อีกแล้วนี่คือสิได้หลายปีงอยู่ได้อีกแล้วทุกคนนี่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 อะทุ่มเททุ่มเทเขอมาตามชอบลึกนิดน้อยดูดูเสื้อได้ป่าตัวใหญ่เนาะเอออ๋อสลาหาพื้นแต่ตายก็ับหาพื้นมาดั่งไว้เนาะทุกคน อกไบไปรูอะไรรูปูหรือว่าอะไรฮสิงหาฮะไซแห่ต้นมาตัดแบบนี้เนาะคันว่าป่าลอยลงไปมันก็จะติดแห่กับเฮวคนก้อนปิ่นน้ำห้องสิไดลักปกดดินำป่ะได้ได้นะทองปอดตูวยังง นีห่หอยหอยปลามาทุกคนต้องซองเดี๋ยวพ่อไปเ้เอาไปเราได้แตเอา้ทีนี่ก็ให้สองสองไอ้น้องสาวลาบเป็นให้กินแล้วเนาะตัวก้อนกะให้ทีมงานของสิงห์ฮะมีให้กิน,นส่วนน้องนางกะถ้ากิ่นย่างเดียวอ<า>้าก็ได้ไหลในน้องไหลเนี่ยทุกคนเราเบิ่งก่อนฟีกันเลย,ยเลยนาะ กินหมักหมูทาท่าสองโยงสาวเราไปล้างป่าแล้วก็ท่าสินห้าไปตัดไม้ปีนะทุกคนเมื่อาาวานเห็นบอสวานันท์ถ่ายกองหลังเมื่อกี้นี่คุยเห็นไหมจะปิด ปิงกีกันนะทุกคนแล้วจิงปิงป่าจี้อยางจี้หอยเชงจี้หอยเชงโอ้โหอันนี้กีแอนรุ่นเดียวเะมอมามุตะว่าตอนนี้หน้าโค้งหอนเลยอันนี้ปิงเอาบ่อันนี้ห่าบริเวณปิงจี้จี้เอาบ่มันสีสุกอยู่ไงล่ะสุกป้าเราจะมาปิงกันเดี๋ยวบันนอกบ้านนอนทุกคน อ <cor> ่าม anyway. <c oughs> ันนี้ได้ไม่ปีงามนะเมือนั้นยักษิร้ายนี่ยนึ่มั่อนี้อยู่ไกลอันป่าอันก่อก่อน้ไมเด็กๆคนมันกันสิได้แบบไม่ปีงามเนี่หนึ่งมือนั้นกะยักษร้ายอยากหยั่งเนาะลกออกยี่ลยักมันจะง่ากักงานแบบนี้เราให้ปีเดี๋ยวเล่ป่าจักโตหลายบป่า บ่เงาค่ะมูลนิภูบ่ได้อยูได้ยูยิงเยอะก็ได้สนะส่องปีหะดซื้อป่าอันนี้ป่าอย่างตัวใหญ่ไงกุดไได้เยี่ยวเนาะทางนี้มันมันไปทางนั้นได้ปุ่มมือเดียวได้ตอนนีมันไปทางนี้นะกระเด่าขี้ออกแบบมูลนิภบ่บ่หออเน่หอยว้าว กี้ไปมีนาบุก huh. กินจะคือก็คือกินแต่ที่ัาดก็ดำผกมาเลยโอ้ไปมีแซ่บไปมีแซ่บเป็นบอกซุกมันซุกบอกเลยเนาะว่าเป็นพยาเลยซุหฮาดพอดีกินแม่วไปเลยเจอหอยก็สิบาลูแล้ววันนี้พวกงานเพิ่นบอมาเพิ่ีงานเพิ่นมาก็ใชเด็กเพิ่นดีมีเด็กเลยแบบนี้เลยนะุกคนาอย่างเง ปลาที่เจ้าจับปลาปุกปลากดปุ๊กปุกปลาอรลายกับปลาปุ๊กก็สิหลายก็รักป่าป่าตัวใหญ่าน่าจะได้หลายหลายคนเขาก็ได้นั่งค่ะไม่ดีค่ะปิ้งปลาไปต้นก่อนเอาปลาสช้ไปทุกคนเอาคือเสีเบบนเลยบนเลยเสีเบบนเลยค่ะได้เอาไม่จ้ามันนะเสียบเอา บัน้ำก็หาได้มาแล้วด้ัดหาเรได้มาฮัดหาสิงหาตัวกบมาใส่น้ำเดี่ยวบัวนี้มีปิงเด้องมันใหญ่ไม่หาหาบังไม่ปิงเนาะบัวนี้ไม่ปิงบอกมันสิได้สิบเอามันล้นเดี๋ยดีเี๋ก็ยังล้น่เออเจ้าออกตัวใหญ่มันเข้าอันนั้นเด้เจ้าออกตัวใหญ่มันเข้าป่ายมันก็ล้นละสิงเจขาไม่น้อยมันเข้าอันนี้มันเอาเข้าอันนั้นถูกควันเนาะได้เรื่องบัวเลยติดมา ได้หลายกูมือนั้นอีกเนาะมือนั้นสองคนเก้านี้ผู้เดียวยิงเหรอันนี้เพื่อเดียวกะถือมันได้หลายเก่งคนเก่งคนสี่ห้าเก่งเก้าหกโอ้ยยังไงแล้วออกกะสเต็ปสเต็ปเก้านะเอาใส่ไม่ปิ้งก้อนแล้วก็เอาเกลือล้วงน้ำหลังคือบ่ห้าท่างกลางมั้ยเบตัวนั้นนะ ส่งไฟนี่เขาก็ได้ดั่งกลางแม่น้ําเลยเพราะว่าน้ํามันลุ่มขนานั้นมันก็เลยเป็นก้อนหินแบบนี้เกลือแบบนี้ไม่รู้นะกลิ่นแบบนี้เละมวนเซฟก่างที่เท่าเนาะสายเปลี่ยนกันอันนี้เลยอันรู้สึกว่ายังบอกเล้วจะเชืบอบป่าไพ่ค่ะสีดับแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> สุดโบใหม่ไมะบตีนโบใม่บ่ไม่ใม่ะแบบนี้แหละแบบนี้แหละคือว่าสุญญอดสุดกกสุดปลายสัญญอดวันนี้แหละดูคนโอ้มันดูคนละพวกหน้าอัดสุดเลยนะบุญพนนี้แหละขับมาดเนาะมืองทาใส่ได้เริ่มจากเมืองลาวใช้กนานทมยสวัสดีแบบนี้สลเมืองลาวนบางเคก่บโมีแบบนี้สุด่ะ ูถ้าเช่ยู่เอ,เ,ยเออบางเนื้อมาแข่งเหนบุญเนาะสวรรค์อย่างที่ฮานาโปรที่ว่าไกล์คู่ไกล์ผ,กลผาดดก็จะสามตัวอะตอนนี้กำลังเล่นปี๊บเลยลเนี่ยนี่มันแบบกระมุนแบบนี้เลยทุกคนสุดท้ายคือแบบ ใต้คือปิ้งอ่ออาจจะเงินอย่างว่าเผาอั่นะหะหมูปิ้นอันนี้ปลาปิ้นไม่ใช่หมูปิ้นมาซีนั่งกินอยู่นี่เลยเนื่องจากว่าหนาวเนาะมันหนาวนนนอัี้ได้ได้กลิ่นบอคเทนแบบนี้ได้ได้กิ่นแล้วเพราะว่าให้ตอนจะปิ้นบดมือได้แหละมันตกแล้วมันตกแล้วเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ปลาเปิลปลาปคนขอบคขอบคุเอ้ยเ้เฮให้มีเอาเลยก็ได้เอ้าน้องนางแคปลาเผาปลาล้วนเป่ใดปลาปลาน้องนางย้มกอันตู้ทำเต็มสิ้นแล้วเพราะว่าหอยตู้หันตูเป็นที่ม้อแล้วกไปใส่บุละนปน้อก่าน้องกรนา้องน้องเม่าน้อกรปิเออค่ะลน้องนางี

อ่ะปีงปดาล้วก็เฮียน้ำเบึงบีแตกหนงตะพื้นตะพื้นกบป่าก็เฮียทุกคนกจะจาหายจะแถกระจาคนที่ะกระจ้าคนทีหากระหาดเจ้ามา,าหยออายชิมเาอาป่าตัวนี้ขึ้นแน่ โอ้ยมันไหม่แล้วน้องนางยังเอามันพอดีแซ่บเฮ้ยน้องนางมีซ้ำนี่เก่าขึ้นยะเลใ่ให้เดาสิให้เดี๋ยว็ดเด็ดเดตัวนั้นนำด้อยใครปลาข่าปลาข่าวว่าลูนั้นอืมปลาเผาเป็นปลาเผาพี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 อารมตัวนี้ตั้งใจก็พี่พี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 วรกยอได้ตั้งเผาเลยบ่าตัวนั้นมันรุดมันรุดออกจากไม้ไงชุกบเอว่นี่ชุกแล้ว ุกลายเปนพัยกมาพอดีรินยาา่เปลเี่นเมาเลยน้องมาเราได้จับกินแล้วเนกคนดไห้เบิ้งแน่เขาจุกว่ากองาห่วเสียบเป็นอะไรกีเสีบได้น้องมาเอยมันมันเอาเลือห้วยนะบ่เแก้วเนาว จะตายกว่าโอรกโดดท่าก็น้ำไหลท่าท่าเดเดี๋ยวเดี๋ยวโอรกโดดก็กินอยากจะมาชิมไหมเอามันมันมันๆยจ้าอกระโดดวะอัดซีงหอยยังคือจะสายอโโนมนเป็นคนละแนวเลยจ้มองไม่ได้เลยจ้าเ็นแบบเกลืออะรเล่นอโวโกโนะนี่ยมโชุกที่บุกแล้วโมจีก็มันอาปากโอมันซุกอันอน่างอัน ทีมบอกว่าโอกระดูนีอ๋อชิมคันมันความันสูงหลายมันเหี้ยบ่ะไได้ิมดูเลับไปน้วดนูามัแล้วไม่ก็แนวมันล้วเนาะอ่ะกินเลยอืมอืมเอากรดูกระดูเอากินปิ้งบ้าหู

บ้านหวาป่ายามนียนะมันใหม่มันใหมอีกเลยเนี่ยเห็นบ่อันนี้ก็เป็นเป็นปลากคปลาคเป็นยังกโมเลยเอ๊ะมันม่ครับเสีย่าแ้ก็มีเดี๋ยววนนี้ตอนน้ำขอเข้าเนี่ยกินคนเดียวสาวปาก เอาวันวน,วน,วนี้ก็ได้เก็บเครื่องเก็บขอเกี่ยมกลับแล้วนะทุกคนอย่าลืมแห่ด้วยสิงไงค่ะกลับบ้านแล้วรักรออยู่อ่า น้ำหน้าอะทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้้ะทุกคนนะ อย่าลืมเข้าไปติดตามโซนน้องสาวเราขม้วนได้เดินเดินเท้าได้บ้างเพราะกันเทนทุกคนแต่ว่าอยู่ทันใกล้กันเราแต่ว่าดันฮ็้คอนเทนต์น้ำกันดูปันเดอรอท่าไผ่อยากเห็นคอนเทนต์เ่าไผ่น้ำกันอีกอ่ะสามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปใต้คลิปนี้ได้ทุกคนส้อมแลคลิปนี้ใส่ค่ะแกต้องขอเดไปก่อนทุกคนถ้าไปบ้ากนมกดระทีากนอย่าือมเมนต์ให้กลัใจนเดอ สอยน้องเนี mm. <energetic> ่ยด้อสอยน้องนำเนาะไปหาสอยน้องน้ำเนี่ยด้อไปไปมาๆาน้ำเดียวเด้อโอเคบ๊ายบายจะกันคิวมา